สวัสดีค่ะ ภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่มื้อนี้เฮามาแนะนำรถโตโยต้ารีโวปี 2016 ราคา 540,000 บาทค่ะ รับรถที่ 0 บาท เอกสารออกรถบ่ยุ่งยากค่ะ สามารถออกรถได้แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวจ้า ทางเต็นท์ของเฮามีธนาคารรับจัดกว่า มีทุกเต็นท์จ้า มีเกียรตินาคิน ธนชาติ CIMB ไทยพาณิชย์ บัดนี้เฮากะมารับชม อัน รอบคันได้ เลยเด้อจ้าเด้อ
พอแล้วนะพอเล่าพอเล่าพูดว่า พอเล่าพูดว่า เออมันดึง มันจะได้เบาดูนะ
ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งภายในเด้อจ้า ภายในเฮาก็สิเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเด้อค่ะเด้อสามารถ รับสาย ฟังสายได้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของวิทยุได้ เครื่องเสียงได้จ้า แล้วก็เครื่องเล่นเฮานี่เนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้จ้า แล้วก็คอนโซล อันหน้าคอนโซลเฮานี่ก็สิเป็นสีดำจ้าสีดำ แถบเทาจ้ะงามแฮงจะเป็นพิลึกพิลืองามอุบาทอุบาย งามคักงามแน่จ้ะแล้วก็อันเบาะนี่เฮาก็หุ้มให้เรียบร้อยจ้ะ เบาะนี่ทางเต็นท์เป็นผู้หุ้มให้เด้อค่ะเด้ออันคันมาจากโรงงานนี่สิเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ แต่ว่าทางเต็นท์นี่ใจดีคักแฮงหุ้มให้เลยค่ะ เกียร์เฮาก็สิเป็นเกียร์ออโต้จ้ะขับง่ายแฮงจ้ะเข้าเกียร์เดียว แล่นเบิดทางจ้ะสามารถแล่นไปจนว่า บ่ต้องใส่เกียร์นั่นเกียร์นี่จ้ะ ขับจังได๋ก็บ่เมื่อยจ้ะ ขับดีแฮงเกียร์ออโต้นี่จ้ะงามแฮงจ้ะรถคันนี้ งามคักงามแน่ ผู้ใดมักก็มาเอาเด้อต่อไปก็สิเป็นห้องเครื่องเฮาเด้อค่ะ เครื่องเป็นเครื่อง 2.4 เด้อจ้ะเด้อสิมีระบบ ABS อันเบรก ABS เด้อจ้ะเด้อ พวกอัน อันน็อตนี่ก็บ่ทันได้แกะทันได้หยังอยู่จ้ะงามแฮงรถคันนี้ ภายในเครื่องก็สะอาดสะอ้านแฮงจ้ะ เบิ่งเบิ่งเลยค่ะ ชมเลยจ้ะ
ของเหลวเด้
ของเหลวภายในรถนี่ ก็สิเปลี่ยนให้ทุกอย่างจ้ะมื้อลูกค้ารับรถไป เริ่มต้น นับหนึ่งใหม่ทุกอย่างจ้ะของเหลวภายในรถจ้ะ เป็นจังไดเนาะค่ะ ชมรถไปแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่ามักรถคันนี้ก็สามารถทักเพจมาได้ค่ะ หรือว่าสิโทรมาติดต่อมาเบอร์หนูโดยตรงเลยก็ได้ที่ 0930307629 ได้จ้าเซลล์อุไรจ้ายินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณค่ะ